สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 มูโนะโมเดล ในวิกฤตเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะคือการสื่อสารตามประเด็นที่เป็นเอกภาพถูกต้องรวดเร็ว เชื่อถือได้ผ่านสื่อในสังกัดทุกช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์ จากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดพื้นที่หมู่ 1 ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 โดยเหตุดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ขณะที่บ้านเรือนผู้ประสบภัยในจุดเกิดเหตุถูกแรงระเบิดจนเสียหาย พังราบเป็นหน้ากลอง ภายหลังเกิดเหตุนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าเพื่อเป็นศูนย์กลางการประสานงานในทุกด้าน เช่นเดียวกับกรมประชาสัมพันธ์ที่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารในภาวะวิกฤตหลังเกิดเหตุพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มอบหมายให้นางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ณพื้นที่เกิดเหตุหมู่ 1 ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมเปิดศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 Joint Information Center หรือ JIC สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ซึ่งตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลกมูโนะโมเดลทันที มีการระดมทรัพยากรบุคคลและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านสถานีโทรทัศน์ สถานีวิทยุ รวมทั้งช่องทางออนไลน์ทุกรูปแบบเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์จึงมอบหมายให้นางสุนิสารามแก้วผู้เชี่ยวชาญกรมประชาสัมพันธ์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเลขาธิการสบต.มาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ณศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลก นับตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 2566 ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ผู้อำนวยการส่วนข่าวและรายการภูมิภาคสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ผู้อำนวยการส่วนแผนงานและพัฒนางานประชาสัมพันธ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาฝ่ายปฏิบัติการสื่อดิจิทัลได้ลงพื้นที่พร้อมทีมงานในสังกัด เข้าร่วมเสริมทัพการทำงานร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลกภายใต้การบัญชาการของนางสุนิสารามแก้วผู้เชี่ยวชาญกรมประชาสัมพันธ์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเลขาธิการสบต.
ที่อำนวยการโดยนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 โดยหน่วยสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศให้การสนับสนุนการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ทุกชั่วโมงทุกวันและทุกช่องทางผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นคือมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าของจังหวัดนราธิวาสและการลงติดตามข้อมูลในพื้นที่เกิดเหตุทำให้สามารถผลิตและเผยแพร่ข่าวสารตามประเด็นทันตามกระแส ช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจ ลดความวิตกกังวลและเกิดประโยชน์ในการสื่อสารทำความเข้าใจระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่และคนไทยทั่วประเทศโดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารรอบด้านอย่างใกล้ชิดผ่านทุกช่องทางของสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เน้นย้ำว่าท่ามกลางวิกฤตที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในลักษณะนี้มาก่อนประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่ต่างให้ความสนใจและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์และประเด็นต่างๆจากพื้นที่ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างมีความถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้จึงมอบหมายให้ศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กำหนดประเด็นตลอดจนผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้านครอบคลุมทั้งการติดตามสถานการณ์รายวันความคืบหน้าทางคดีการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐและภาคส่วนต่างๆเสียงสะท้อนจากผู้ประสบภัยการส่งกำลังใจจากคนไทยทั่วประเทศมาถึงผู้ประสบภัยมูโนะที่สื่อให้ประชาชนนอกพื้นที่ได้เห็นถึงสถานการณ์ความรุนแรงจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มีผู้ประสบภัยในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากขณะเดียวกันต้องสื่อให้ผู้ประสบภัยได้เห็นถึงความห่วงใยจากคนไทยทั่วประเทศภายใต้แนวคิดคนไทยไม่ทิ้งกันโดยไม่เพียงมอบหมายภารกิจแต่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมนางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่เกิดเหตุและรับฟังผลการปฏิบัติงานของศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์อีกทั้งได้รายงานผลการปฏิบัติงานด้านข้อมูลข่าวสารในภาพรวมของกรมประชาสัมพันธ์จากเหตุวิกฤตมูโนะต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีขณะลงพื้นที่มาตรวจราชการและติดตามผลการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาแก่ผู้ประสบภัยณพื้นที่เกิดเหตุตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ปัจจุบันศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ยังปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆให้สถานการณ์เหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดตามนโยบายของพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยความห่วงใยและต้องการเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยรวมทั้งผู้ที่ปฏิบัติงานท่ามกลางวิกฤตจากเหตุการณ์ดังกล่าว